ฉินเหล่าโก เจ้าทรยศข้า คนที่เราสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกัน ข้าสัญญากับเจ้าแล้วเหรอ ไม่ ถึงจะมีก็ลืมชื่อข้าไปแล้วเหรอ อิสรภาพที่ข้าเซียวเหยาเทียนซุนได้รับคือ อิสรภาพที่เหนือกฎหมาย นอกจากนี้เจ้าไม่ได้มาจากจีน ดังนั้นการพูดถึงเรื่องศีลธรรมกับข้าจึงไม่เหมาะสม เจ้านี่มัน ข้าตกอยู่ในมือเต่าจุนแล้ว ข้ายอมรับมัน เอาเถอะนี่มันชีวิตข้า การแกล้งทำเป็นน่าสงสารเพื่อให้คนเห็นใจเป็นสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้มากมาย เธอกล้าชวนข้าไปเที่ยวเมืองโบราณสตาร์ดี้สกาย ไม่ใช่ว่าเธออยากเจอเอผ่านข้าหรอกเหรอ เจ้ายังทำตัวแบบนี้ต่อหน้าข้าอีกเหรอ เจ้ากำลังมองใครอยู่ ฮ่าฮ่า ขอโทษ ขอโทษนะเจ้านายทั้งสอง รู้ไหมว่าการเปลี่ยนนิสัยในช่วงเวลาสั้นๆมันยาก มันช่วยไม่ได้ พูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจ ตกลง มนต์สะกดต้องห้ามเจ็ดประการ อยู่ร้อนกลับของคำผนึก คำสาบานทำลายล้างหัวใจกู และหนวดที่แปลกประหลาด มันไม่น่าจะยากสำหรับเจ้าเลยนะ บอสเฉิน เสี่ยวฉี โปรดใช้เทคนิคที่ได้รับการปรับปรุง ซึ่งข้าสอนเจ้าเมื่อครั้งที่แล้วเพื่อปิดกั้นพื้นที่นี้ และอยู่ในอวกาศเพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของปรากฏการณ์ท้องฟ้าให้กับข้า รับทราบเจ้าค่ะ อาซี เจ้าควรไปช่วยเด็กตัวน้อยด้วย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับการดูแลเด็ก ตอนนี้เจ้าเป็นหนี้รวมของข้า สามสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นปี และอีก สองร้อยสี่สิบห้า วันในชีวิตของข้า ข้ารู้ ข้ารู้ ข้าจะตอบแทนเจ้าเมื่อมีเวลา กั้นหายใจ รอสักครู่ อย่าทำลายมันเลย เจ้านาย เอามันกลับเข้าไปในตัวข้าทีหลัง นี่มันยังไม่เสร็จดีเลยนะ ไอ้ เจ้าสบายดีไหม ข้าสบายดีขอรับ ท่านฉิน ข้ามีอันหนึ่งแล้ว โอเค ถามอะไรก็ได้ที่เจ้าอยากรู้ ข้าจะบอกทุกอย่างที่ข้ารู้ นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าเข้าใจ เจ้าสองคนมีคำถามอื่นอีกไหม แล้วเจ้ายังไม่เคยเห็นพระเจ้าที่เรียกว่าพระบิดาใช่ไหม ไม่เคย ข้าได้รับการปล่อยตัวเมื่อไม่กี่วันก่อน ผู้ปกครองชื่อฉงคนก่อนคือเทพีชื่อเซินจู ซึ่งข้าไม่เคยเห็นมาก่อน ผู้ปกครองคนปัจจุบันมีชื่อว่ามหาป่าศรีวิถี ส่วนเด็กหนุ่มผมสีบอลที่นำพวกเขานั้นมีชื่อว่าราชา คนคนนี้มีพลังในการตัดสินชีวิตและความตายของเทพเจ้า และพลังของเขาก็ทรงพลังอย่างยิ่ง ข้าเคยมีโอกาสที่สัมผัสร่างกายของเขามาก่อน และความรู้สึกที่ได้รับคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจบรรยายได้ นอกเหนือจากห้วงเวลาและอวกาศ ที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติการทำลายล้างโลกครั้งที่สาม ข้าสงสัยว่ามันอาจจะเป็นเศษซากที่เหลืออยู่ในช่วงเวลานั้น ระหว่างที่เจ้าอยู่ที่จื้อฉง เจ้าเคยได้ยินชื่อหญิงหลงบ้างไหม ไม่ใช่นะ ยิงหลงไม่ใช่เทพเจ้าโบราณแห่งเซินโจวของพระเจ้าหรอกหรือ จากการสังเกตการณ์บนสวรรค์สูงสุดในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา ข้าก็ไม่เห็นเทพเจ้าตระกูลเซินโจวสักองค์เลย เอาล่ะ ไม่เป็นไร โดยสรุปแล้วภารกิจของข้าที่นี่คือการส่งองครักษ์ของกษัตริย์และอัศวินแห่งวันสิ้นโลก เข้าไปเพื่อจัดการกับลูกศิษย์ของเจ้าบอสเฉิน พวกเขาเพิ่งเข้ามาได้เมื่อไม่นานมานี้เอง ถ้าเราไล่ตามพวกเขาตอนนี้ เราน่าจะจับพวกเขาได้เร็วๆนี้ อยากจัดการกับลูกศิษย์ของเราในหอคอยร้อยชั้นเหรอ เฮ้อ <laughs> หัวเราะอะไรกันเนี่ย อัศวินแห่งหายนะทั้งสี่นั้นอยู่ในช่วงกลางของการรู้แจ้ง ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ สาวกของบอสทั้งสองคงจะหายนะแน่ ถูกต้องแล้ว มันเป็นเรื่องปกติที่พวกเจ้าจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์จากป่าตะวันตกจะไม่รู้อะไร เอาล่ะ ก็แค่ทำตามแผนของจื้อฉงต่อไป ทำสิ่งที่เจ้าต้องทำ แล้วเราจะแกล้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลย ข้าพอใจกับทัศนคติของเจ้ามาก เชิญเลย เจ้าต้องการอะไร แม่ของข้าอยู่ในมือของพวกเขาแล้ว พวกเจ้าสองคนคือผู้เดียวที่สามารถช่วยเธอจากสวรรค์สูงสุดที่เหล่าเทพยืนอยู่ได้ ข้าจำได้ว่ามีสุภาษิตโบราณของจีนที่ว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณธรรมที่สำคัญที่สุด แม่ของข้าเป็นญาติคนเดียวของข้าในโลกใบนี้ และข้าอยากจะขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสทั้งสอง ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เจ้าเทพแห่งการหลอกลวงที่เฉาโชจะเป็นเด็กติดแม่ด้วย ฮ่าฮ่า เจ้าคิดอย่างไรบ้าง เย่จือ การทำลายท้องฟ้าคือเป้าหมายแรกเสมอ และเหล่ายักษ์น้ำแข็งก็ไม่ใช่ความคิดที่แย่ที่ช่วยเหลือพวกมันไปตลอดทาง โอเค จบกันแค่นี้ เจ้านายทั้งสอง ท่านเห็นด้วยหรือไม่ขอรับ มอบพิกัดกาลเวลาของจื้อชง และแม่ของเจ้ามา และข้าจะปกป้องเธอ ทำอะไร นี่คือพิกัด ข้ากังวลว่าต่อให้สวรรค์เบื้องบนถูกทำลายล้าง เราก็ไม่อาจขับไล่พระบิดาและกำจัดพระองค์ให้สิ้นซากได้ ดังนั้นหลังจากที่ข้าได้รับความทรงจำการพบกันของเจ้าทั้งสองแล้ว โปรดขอให้ท่านหัวหน้าเฉิน ตัดมือของข้าข้างหนึ่งและเท้าซ้ายของข้าด้วย เออ ข้าจะอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งป่าตะวันตก และจะคอยเป็นพยานภายในของเจ้าต่อไป ตราบใดที่มันปกป้องแม่ของข้าได้ ข้าจะพิสูจน์ความภักดีด้วยความด้วยการกระทำของข้ามหาพันโลก นรกที่ลุกโชน สิ่งสกปรกถูกกำจัดออกไปเกือบหมดแล้ว ตามความทรงจำของอมตะผู้กลั่นกรอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะลองปรับแต่งมัน เราควรแจ้งต่อพระบิดาของเจ้าหรือไม่ ไม่ต้อง วิญญาณแห่งอาวุธสวรรค์เพิ่งก่อตัวขึ้น และพวกมันอาจจะต้านทานพลังของท่านพ่อของข้าไม่ได้ เราต้องสังเกตดูสักพัก ดี ท่านหวูยะ เออ ข้า ความรู้สึกอันเป็นลางร้ายนี้ สู่ฟ้า